มาดูในส่วนแขนนะคะ แขนอันนี้เรา สร้างแพทเทิร์นเบื้องต้นมาแล้วนะคะ ก็คือแขนกระบอกเนาะอันนี้ลืมกิ้งเส้นศอกมานะคะ ก็เดี๋ยว กำหนดเอานะคะคร่าวๆว่าเส้นศอกอยู่ตรงนี้ วัดจากเส้นศอกขึ้นไป2เซนนะคะ แล้วก็แบ่งครึ่งค่ะ หลังจากนั้นเราจะลากจากเส้นกึ่งกลางที่เราแบ่งครึ่งนะคะ ตั้งฉากนะคะ ยื่นไปทางขวาก็คือ ให้มันยาวประมาณครึ่งหนึ่งของล็อกนั้นนะคะ เราจะเห็นว่าล็อกของชิ้นหลังเนาะให้เกล็ดยาวครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วตีเป็นเกล็ดไปนะคะ เหมือนในคลิปเลยนะ เราวัดจากปลายแขนเสื้อนะคะ ลงมา1เซนนะ ตรงชิ้นหลังนะคะ บริเวณด้านล่างนะคะ วัดลงมา1เซน วางไม้บรรทัดนะคะ วัดจากจุดนี้ถึงจุดนี้นะคะ เช่นวัดได้28เซนนะคะ เอาไม้บรรทัดวางนะคะ จุดนี้ด้านบนนะคะ ให้เอียงมาตกที่เส้นด้านล่างนะคะ ยาวเท่ากับ28เซนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาวัด เราลากเชื่อมเส้นปลายแขนเดิมนะคะ ขนานออกไปก่อนนะคะ แล้วเราก็วัดดู ความกว้างของปลายแขนเดิมทั้งหมดนะคะ กว้างเท่าไหร่นะ ได้เท่าไหร่นะคะ เราก็วัดจากจุดนี้นะคะ เอียงไปแตะที่เส้นสีชมพูนะคะ ให้กว้างเท่ากับรอบปลายแขนเดิมนะคะ ทีนี้เราจะใช้ไม้โค้งนะคะ อันนี้นะคะ โค้งให้ผ่าน3จุดนะคะ โค้งยาวลงมาได้เลยนะคะ แต่อันเนี้ย ด้วยความที่มันเป็นไซส์ย่อส่วนนะคะ มันจะไม่สามารถโค้งยาวได้ทีเดียวเนาะเดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ดูเนาะ เสร็จแล้วนะคะ ง่ายๆนะ การปรับ แขนทรงกระบอกให้เป็น แขนเข้ารูปมีเกล็ดศอกนะคะ อันนี้ก็จะใช้ได้กับแขนเสื้อเบื้องต้นนะคะ ที่สร้างด้วยหลักกายวิภาคศาสตร์นะคะ ทีนี้เราตัดแขน เสื้อที่เป็นเข้ารูปมีเกล็ดศอกนะคะ ออกมาได้เลยนะ เสร็จแล้วนะคะ ได้หน้าตาแบบนี้นะคะ